งฆ์คุณศีลคุณธรรมคุณครูบาอาจารย์
ไปตัว มาสองผัวเมียเลย
หากข้าพเจ้าได้ล่วงเกินด้วยกายก็ดี
มาแล้ว
ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดีเจตนาก็ดี
พี่เอาขาลงให้ผมนะ
หรือบ่เจตนาก็ดี ขอองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
เอาโอ้ยเอา
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์
ขึ้น อีกอีกขั้นหนึ่งขั้นหนึ่ง
โปรดอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
โอเค
นะโมตัสสะวิการะโพยังอัตถิโรติสาธุกันโยสาธุโนโอกาสาวันทามิพันเตคติโยติสาธุกันโยสาธุโนโอกาสาวันทามิพันเตคติโยติสาธุกันโยสาธุโนโอกาสาวันทามิพันเตคติโยติสาธุเด้อปู่ธรรมพันธ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาย่าสองนาง เจ้าย่ากุสุมาลีปู่แปดศอกและทุกๆพระองค์ที่ลูกเอ่ยนามก็ดีหรือบ่เอ่ยนามก็ดีณบัดนี้เวลานี้ เอฟ ซี เพิ่นมาทางไกลจะขอตั้งจิตอธิษฐานขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ สาธุขอเอาขอหนึ่งขอได้ขอหนึ่ง แล้วหรอบ่
ขอแล้ว
นะโมตัสสะกัจจังกรณิโยสาธุโนพันเตกัจฉามิเกสาโลมานะขาทันตาตะโจกัจจังกรณิโยสาธุโนพันเตนะโมตัสสะอโหพุทโธอโหธัมโมอโห
สังโฆ
พุทโหสังโฆสาธุโนพันเตคัจฉามิเกสาโลมานะขาทันตาตะโจกัจจังกรณิโยสาธุโนพันเต สาธุ โอ้ยมาทางไกลแท้เพิ่นโชคลาภใหญ่กว่าเก่ามื้อนี้ได้หยังมาให้ปู่ให้ย่าก็มื้อ
มื้อนี้ได้ผลไม้เก้าอย่างจ้า
ผลไม้เก้าอย่างมาให้
ได้พวงมาลัยดาวเรือง
ปู่ให้ย่า
ได้ คำหมากคำพลู
อ่าปู่มารับเอาเด้อปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาปู่พญานาค ย่าพญานาคทุกๆพระองค์ปู่พระพิฆเนศและก็ทุกๆพระองค์สาย เทพทุกๆพระองค์ที่ลูกละเอ่ยบ่ถึงบ่ว่าสิเป็นพระแม่ธรณีภูมิเทวดาที่รักษา บริเวณแห่งนี้แล้วก็ทุกภพทุกภูมิมารับเอาบุญกุศลในครั้งนี้ อ่าให้เกิดโชคเกิดลาภเพิ่นมีโชคมีลาภ ก็มาถวายแก้บน หวดสิมาก็ให้เพิ่นได้อีกเด้อเพิ่นมาไกลมามาจากไสก่อนคะ
มาจากเมืองพลจ้ะ
โอ
มาจากเมืองพ้ลขอนแก่น
มาไกลนะครับผม
มื้อนี้ก็
ไกลอยู่นะครับผม
ได้ นำสิ่งที่ปู่ย่าอยากให้ให้เพิ่นไปแล้ว คืออัน เพิ่นจะ รอดนรอดนเพราะว่า ปู่กับย่าเพิ่นสิให้เอาของ
อืม
เบิกทรัพย์ไปบูชาเศียรพ่อแก่มา
อืม
บังเอิญได้อัน กรอบปู่มาอันหนึ่งนะคะก็เบิ่งบ่คักเดะว่ากรอบอิหยัง บาดขี่มานำทางก็เลยว่าเพิ่นสิท่าไหวบ่ล่ะว่าซั้น อันคันท่าก็สิได้เมือเพิ่นว่าคันบ่ท่าก็บ่ได้ของเมือเพิ่นว่า ก็เลยว่าอันคิดว่าเพิ่นเมือแล้วมาฮอดก็ท่าอีหลีก็เลยยกให้
อืม อืม
ยกให้คือ ปู่เอามาจากวังคำชะโนดเดะเดะปู่เพิ่นรอผู้นี้มาเอา คันมีโอกาสจั่งค่อยเข้าวังไปกราบเพิ่น
<chuckles> ค่ะ
คือให้เพิ่นโดยเฉพาะ สาธุเปิดโชคเปิดลาภเด้อปู่เด้อพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะอิติปิโสภะคะวานะโมนากาย เอะวิอะปะยะปะกระยะตัมรังสังโฆเรกยะปะกยะตัมระยะสกาลีปะกยะตัมรังเอเตคาเรนังเอเตนังสังโฆนะโมพุทธายะอุอะอะอะอุทังนะโมพุทธายะอุอะอะนะโชคเปิดโชคนะโมมาอิติมิเหปะกยะตรังเอตินังสังโฆนะกยะระกยะระบารมีปูสีสุโตยาปทุมมาเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกให้หลานร่ำรวยร่ำรวยไปแห่งหนไหนก็ให้ตามปกปักรักษาบ่พอเจ็บก็อย่าให้เจ็บบ่พอเป็นก็อย่าให้เป็นบ่พอทุกข์ก็อย่าให้ทุกข์ให้ร่ำให้รวยสิ่งใดบ่ดีก็ให้ชี้แนะให้ขัดให้ขวางไว้เกิดสิ่งใดบ่ดีขึ้นก็ให้ขัดไว้เอาแต่แนวดีๆเปิดแต่โชคแต่ลาภไปนำทางไปหาแต่สิ่งดีๆความเจริญรุ่งเรือง สาธุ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 
เดินทางมาจากเมืองพลนะครับผม
โอ้ยอ้วนเบิ่งลูกเจ้า
เอามาให้พี่
ลูกเจ้าจูบปู่แล้ว
ได้ล่ะ
อ๋อ
คุณนะเบิ่งเบิ่งหอม
โอ
โอ้ยเอาแล้วบัดที่นี่พี่น้องเอ้ยพุ่น
แก้ม้ปู่ล่ะเบิ่งแมวหอมแก้มปู่ หอมสาม
พุ่น
<chuckles>
เที่ย
หอมแก้มปูไหมพี่น้องแล้วเบิ่ง
เออ หอมแก้มปู่ แมว
โอ้
อืม
ก็ได้
หอมแก้มปูแล้วเบิ่งพี่น้อง
เบิกทรัพย์ได้ไปนำเศียรปู่มาเนาะค่ะ
สา ธุ
ตามสัจจะวาจา
ครับ
ลูกชายหลายายดวง
อือกลายไปไหนของพัน
ถูกลอตเตอรี่สองใบจ้ะ
อ๋อจ้ะ
ลอตเตอรี่เลขท้ายสองใบ
อ่าก็คือแมวเพิ่นนำ
ถูกเอกชนนำ
<laughs> ค่ะ
<laughs> ถูกเอกชนนำอยู่จ้ะ
สาธุ ใกล้ตัวอัน
พอพอได้ค่าประกันชีวิตแม่พอดีค่าประกันชีวิตแม่มาพอดี
อืม
หนูก็เลยขอปู่ว่าถ้าหนูได้ค่าประกันชีวิตแม่หนูจะไปหา
จ้ะ โอ
จ้ะ แต่ก่อนหน้านั้นก็ได้ลาวสี่ตัว
้
โอ
ป๊าด
ก็บอ
้
โอ้ลาวสี่ตัว
ก บอก
เล่า
ค่ะ
ปู่บอกปู่ย่าว่าถ้าหนูได้
สุดตัว
ถ้าลูกมีดวงสมพงษ์กับปู่ย่าขอให้ลูกได้
จ้ะ
แล้วลูกจะนำผลไม้เก้าอย่างไปถวาย
อื
จ้ะ
เอาบาด
ม
บอกเพิ่นไว้ก็เลยต้องมาตามสัจจะวาจา
นี้ กัน
ตามสัจจะ
กันมักซื้อเหล้าเอาเดี๋ยว
อันนั้นซื้อเหล้าดิน่ะ
เอาไว้เครื่องนี้ เอาไล่ซื้อนี่เด้อลูกหลานเพิ่นมาฝากซื้อฝากเสียงไล่ซื้อไล่น้ำอันใดบ่ดีแค่ปัดเป่าออกเอาแต่แนวดีๆให้ชีวิตเพิ่นมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเด้อปู่เอากระดาษมาแม่อัน เขียนเล่าวให้กันว่าเพิ่นมักซื้อลาวบ่มีตัวปล่อยดอกแต่ว่ามันได้สี่ตัวพอดี
โอ
มัน้ได้สี่ตัวพอดีมันเป็นทะเบียนรถ
ค่ะ
ค่ะฝันฝันเมื่อคืนนี่ล่ะแต่ว่าหั่นเมื่อเช้าปล่อยสามตัวแต่ถ้าจะไปลาวเนาะลาววันใดก็ค่ะนี่
มื้ออื่นนี่โอ้มื้อฮื้อวันเออ
วันที่สี่
วันที่สี่
วันจันทร์วันจันทร์
จันทร์ที่
อ้าวซื้อไว้พอ
วันจันทร์
วัน
สี่
ฟังอย่าซื้อ
จันทร์
สิบสอง
หลาย เอ๊ะวันที่เท่าไหร่นะ
สี่สี่
วันที่สี่
สี่ทับสิบสอง
สี่ทับสิบสอง
ทับหกหก
ว่าถนัดปานใดแต่ว่ามันได้สี่ตัวพอดีเนาะพี่น้องถ้าเบิกทราบฝันว่าได้ขี่รถเก๋งนี่พี่น้องรวยเด้
ค่ะโอ
งวดที่แล้วนั่
อืม
้ค่ะ
นสามตัวเลยเด้
โอ้สาธุสาธุสาธุจ้ะ
ค่ะเอา
อันนี้เอาไปเที่ยวลาวก่อนเนาะค่ะเนาะ
นี่เด้อ เก้าศูนย์เจ็ดแปดนะคะถือสี่ตัวได้บ่ค่ะ
เก้าศูนย์เจ็ดแปด
แม่นค่ะ
ป๊าดเพิ่นถือสี่ตัว
โอ้โหนี่
อัน ถือทั้งบนทั้งล่างว่าซั่นแล้วว่า
คัน คันบ่ว่าถือแล้วสี่ตัวบ่เอาให้เด้นี่
นี่นะครับลาวนะ
เสี่ยงอีกต่างหากเนาะ
มัน
ครับผม
พี่น้อง
มีสี่ตัวพอดี
ใครชอบก็แคปหน้าจอนะ
เพราะมันหลุดสองงวดแล้วเลยไม่อยากปล่อยอะนะแต่งวดนี้ก็ไม่แน่เนาะ
คืออยู่
เออ
วันจันทร์เด้
ก็บ่แน่เห็นบ่โอ้ทั้งพี่ก็มีเอาคืออยู่ไกลหมู่แถทั้งพี่
อ
เอฟ ซี นะครับผมมาจากเมืองพลนะครับ
เออนี่เด้ของน้องก็มีจดไว้อยู่นะจ้านี่เด้อค่ะอันนี้
ใช่
ก็ลองเบิ่งอย่าซื้อหลายคันว่าเคยโศกน้ำปูน้ำยาก็ลองอธิษฐานเบิ่ง
เก้าศูนย์เจ็ดแปดนะครับ
ลาวแล้วก็ต่อ
อืม
เก้าศูนย์เจ็ดแปดเนาะค่ะ
รัฐบาลไทยเลยเนาะ ต่อรัฐบาลไทยได้เลยนะคะ
ไปดึงลอตเตอรี่มาแล้วเจ็ดแปด
ลาววันที่สี่ค่ะ
อ๋อนั่นเห็นบ่
เขาบ่เขาแน่นอนฝันคืนนี้ล่ะ
ค่ะ
เบิกทรัพย์
เขา
อ่า ครับผม
เบิกทรัพย์ไปดึงมาแล้วเจ็ดแปด
เออไปดึงอยู่คำชะโนดค่ะ
โอ้ไปเอาอยู่ว่างปูเลย
อ่าเป็นจังไดมักบ่ค่ะชุดนี้ในความรู้สึกว่า
ปู ปูมักอยู่จ้ะ
เออเป็น
สามตัวเก้าเจ็ดแปดนะครับผม
โอ้ชอบตรงนี้เก้าศูนย์เจ็ดจะซื้อ
อืม บ่าวเก้า
โอ
ลาวมันบ่
เจ็ดแปด
้
อ่าถ้าถามว่าเว้าว่าถือสี่ตัวว่าให้เลยบ่มันมันหลุดสองงวดก็เลยบ่อยากให้แต่ก็บ่แน่เนาะมาสี่ตัวพอดี
บ่แน่เนาะค่ะแม่น แม่น บ่แน่ค่ะ
ปกติเป็นเพิ่นสิมักสี่ตัวนะคันปล่อยแล้วมักปล่อยสี่ตัว
ห้วยบ่แน่เดิเก้าเจ็ดนั่นน่ะ
คันบ่ได้สี่ตัวนี่ปล่อยบ่ได้
เก้าเจ็ดออกรัฐบาลแล้วมันอาจมาออกลาวอีกเด้นั่นน่ะ
อืม เอาอีหลีเด้อันเลขปู่น่ะคันสิไปลาวน่ะถ้าถ้าเพิ่นไม่ให้สี่ตัวน่ะปล่อยไปก็ไม่ถูก
นี่นะครับผม แนวทางลาวพัฒนานะครับผมวันที่
นั่นแล้ว
ถ้าสี่ตัวน่ะมันจะมา
สี่นะครับวันจันทร์นี้นะครับผมดูนะ
นั่นแล้ว
ก็จักเป็นหยัง
ครับผม ใครชอบก็แคปหน้าจอไว้นะครับผม
เฮาก็บ่อยากปล่อยหลายตัวเนาะ
เก้าศูนย์เจ็ดแปด
อ่า เก้าศูนย์เจ็ดแปด
โชว์อีกรอบหนึ่งหน่อย อีกรอบหนึ่งแน่ รอบอีก
อ่าอี
เป็น
หนึ่ง
กรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่ง
ลาวเอาเอาให้เด้เพิ่นเบิ่งเอาพี่น้อง
จ้า
เอฟ ซี แคปหน้าจอเอาเลยค่ะ
เอาเจ้ถือไว้ก็ได้เอา
ค่ะ
จ้าเอาผู้
เอา
นี่เอฟ
อยู่ใกล้ค่ะ
ซีมาแต่เมืองพลเด้อค่ะ
จ้า
ครับผม
เอาเว้าก็เว้าถอย
พี่น้อง
เอฟ ซี มาแต่เมืองพ้นนี่อนุญาตถามชื่อเสียงเรียงนามเนี่ยจักสิเอิ้นกันว่าจั่งใดนั่งคุยกันหมดมื้อ
เอิ้นแต่เอฟ ซี เอฟ ซี
เออ
เนาะ
ลาวค่ะ
สี่
มัมก็ซื้อมาฝาก
เจ้โอ้
ซื้อฮอดแนวกินแลงมาฝากพี่น้อง
โอ้โหว่าบ่มีแนวกินว่า
จังวะ ซื้อฮอดมัมซื้อฮอดมาฝากนั่งคุยกันจนว่าตั้งแต่ตั้งแต่อัน
วันที่
บ่ายโมงพุ่นแหม่จนว่าเท่าปานนี้ยังบ่มีชื่อเสียงเรียงนาม
ค่ะเห็นแล้วแคปหน้าจอไว้พี่น้อง
นี่นะครับผม
ปล่อยแล้วนะคะ
ซีมาจากเมือง
ลาวเบิกทรัพย์
ลาวปล่อยแล้วนะครับผม
ฟังทางนี้ไหมคะ
เสียสังเอาไปนี่
เห็นแล้วค่ะ
นนท์โทรมา
จันทร์ที่สี่นะครับผม
ไป
อย่าลืมนะครับผม เอฟ ซี นะครับ
มาแต่เมืองพ้นเนาะค่ะ
ใครชอบก็แคปหน้าจอนะครับผม